เช้าวันเสาร์เป็นเช้าที่ชิวๆสบายๆเพราะว่าวันนี้ไม่ต้องรีบทำกับข้าวอะไรมากมายเพราะน้องแทนคุณไม่ได้ไปโรงเรียนทำกับข้าวให้แต่คุณย่าแล้วก็ชงกาแฟให้คุณย่าครับเช้านี้ก็เป็นการจัดไข่ลวกให้กินตอนเช้าครับห้าฟองคนละฟองครับห้าคนพอดีใครตื่นลงมาตอนไหนก็จับไข่ลวกลงไปทานได้เลยครับแล้วก็ตามด้วยกาแฟร้อนอีกคนละหนึ่งแก้ววันนี้พี่เอฟก็เลยมีเวลาได้นั่งชิวๆครับนั่งกินไข่ลวกไปพลางๆแล้วก็รอกาแฟดำอีกหนึ่งแก้วครับกาแฟดำเนี่ยเราก็ชงเองแป๊บนึงระหว่างนั่งกินไข่ลวกเนี่ยเราก็ไปเซตเครื่องชงกาแฟรอไว้เลยครับตื่นเช้าๆมีเวลามานั่งพักชิวๆครับได้นั่งชมบรรยากาศได้นั่งพักผ่อนก็สบายครับก่อนที่จะเริ่มลงไปลุยงานกันต่อแต่ถ้าเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย
เพราะครับ วันนี้
พี เอฟ เนี่ยชอบลากยาวครับคือบางทีจะนั่งแค่ครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงวันหยุดเนี่ยจะนั่งลากยาวไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเลยช่วงนี้เข้าหน้าฝนอากาศก็จะค่อนข้างดีนิดนึงครับแต่ก็ต้องระวังสุขภาพด้วยเพราะว่าฝนตกทุกวันบ้านใครมีแนวโน้มน้ำจะท่วมก็ขนของเก็บไว้ดีๆนะครับแล้วก็ระวังตัวเองกันด้วยอะไรที่ขนได้ก็รีบขนก่อนเลยครับอะไรที่ขนไม่ได้ก็รอเพื่อนๆมาช่วย
ทำอะไรดูตัวเองเป็นหลักนะครับอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนหรือว่าเกิดอันตราย
ส่วนตอนนี้วันนี้สุโขทัยน้ำเริ่มมาแล้วครับเห็นมีข่าวในเมืองเนี่ยเริ่มน้ำท่วมกันแล้วส่วนทางของ พี เอฟ เนี่ยก็จะเจอฝนตกหนักครับดินค่อนข้างที่จะเละก็ต้องดูแลสัตว์เลี้ยงกันหน่อยครับบางอย่างก็จะป่วยง่ายบางอย่างก็จะมีที่นอนที่มันเฉอะแฉะครับต้องหาที่แห้งๆให้เขานอน